เอาหายที เอาเลยเลย
ไฮเตะไฮเตะไถออกมาแล้ว
ไอ้เหี้ยรอดด้วย
ไฮเตะทีนึง
โดนมัน
อุ้ยสวย
เอ็กคาลิเบอร์ซับ
ตาย
เย้
จบข่าว
อะไรจ้าน้องสาว
เอาดิ ไม่รอด
อะไรจ้าน้องสาวอุ้ยย
อดีตถ้วยรูนปะล่ะ
กโดนไหมเนี่ยยกโดนไหมเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาดิกูเสิร์ฟให้
หาตันหาตันไอ้ฮาร์ดหาตัน
กูเสิร์ฟให้กูเสิร์ฟให้กูเสิร์ฟให้
ปักเขาให้ปักเขา อ่อนจัด
เอาเสิร์ฟเสิร์ฟ
วิวไม่ได้ซิปด้วยดูเขาถ่ายดิ
เสิร์ฟเสิร์ฟให้พีเสิร์ฟให้พี
คือ
ไม่ต้องถึงบ้าน
ทำใส่
ไม่ต้องถึงบ้านก็ได้ห้องน้ำเมกาหายไปตั้งนาน
กรึดกรึดกรึด
ไอสัตว์ห้องน้ำเมกะมันอยู่ไกลเฮียปวดขี้ วิ่งแทบไม่ทัน
ไกล อยู่ไกลเฮียอะไรอยู่ข้างๆเลยเดินออกไปเลี้ยวขวาเจอเลย
ข้างๆมันปิด ข้างๆมันปิด
มีอีก
ตรงไหนอะ กูเดินไปเข้าอีกฝั่งหนึ่งอะ
เอ๊ะ
กูก็เห็นไอ้
อะไรพี่ยกข่าวดิ ขวาขวา
เชียโบแม่ง
พี่ฮัทดีเกินจริง
ตี
มีหน้าไอ้นั่นอยู่ซ้ายนะพี่เมย์มันอยู่ซ้ายนะ
อ้าวพี่ไม่ดันต่อ
ไม่เอาจะโดนเมียมัน
บอกไปก่อนเมย์มันอยู่ซ้าย เออเลมอยู่กูคุมขนาดนี้มันอยู่สิ
พี่ตันโดนเหรอพีช พีชยกได้เหรอ
ทันโดนดิ
โดนปะ
แล้วไอ้เหี้ยหมดเวลาแล้ว
โดนเนี่ย
โดนอะไรโดนคีบไปดิเฮีย
ปวดตา ทำไมอ่ะไอโดนปะล่ะ
โดนอยู่โดนอยู่
มึงดูฮาเตะไว้มึงดูฮาเตะไว้ดูฮาเตะไว้เป็นไง
แทน เฮ้ยโดนจริงเอาดิไอ้เหี้ยสัตว์เลยโดนเหี้ยแล้วกู ไอ้เหี้ยมันโลว่ะเฮ้ยฟิกฟิก กูก็ฟิกอะเอ้ยสัตว์เอ้ย
มันโลเกินมันก็โลเกิน
เฮ้ย
เฮ้ยกูกลับ
โดนไอ้เหี้ยโดนจริง
โดนแล้วทำไงคนเดียวนะมึง
เอาจริง
พวกกูกลับกัน
เฮียมันจะหาว่ากูแอบเก็บวะ
รอมา รอมากูอยู่
เอาไว้เอมิโตะ
เอา
เฮ้ยเอาดิกูเสิร์ฟให้ถึงที่นะ
พี่ไอโป้
ไอ้ได้เนี่ยได้ไอ้ที่มีนั่นเลือดดึงเหรอ
โอ้ปล่อยไป
ขึ้นแล้วนะพี่มันคิวเลื่อนขึ้นไปด้วย
ปวดเอง
โอเค
ไอ้เหี้ย
โดนด้วยสัตว์
ไอ้เหี้ย
มันกดอันตียังอะริโป้อะ เรียง
ยัง
ไอ้เหี้ยเตะมา ไอ้เตะนะสี่นะ
เล่นล่างต่อไปคุม
ไอ้เตะสี่นะ
ก็ได้นะ
คุมได้อย่างเดียว
ด้วงอยู่นี่
ผมคุมได้อย่างเดียวนะ
ได้ไอ้ด้วงสไลด์ไปแล้ว
ระวังด้วงระวังด้วง เนี่ยแม่งบินมาพอดี
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะโอ้ย
ระวังโดนสตัน
รอไปฮัทถ่ายมาเหรอเราจะถ่ายกลับให้
โดนแล้ว
วับ
พวกพี่ฮัทถอยมาด้วงบูด้วงบู
เหี้ย อยู่นี่เอา
ถ่ายมาถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้
ขา เอาไถที
ให้เตะให้เตะถ่ายออกมาแล้ว
ไอ้เหี้ยรอดด้วย
ให้เตะทีนึง
โดนมันตาย
อุ้ยสวย
Excalibur ซับ
ยังสวย
ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ได้อยู่ในไฟไอ้เหี้ยนั่นได้ triple kill เฉยเลย
อยากมีอันติมากเลยเมื่อกี้
โอ้ได้อันตีมาพอดี
เฮ้ยทำไมไม่มีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่ พูดพี่จะไถลิโป้เหรอ
ไม่จะถ่ายสามตัวเมื่อกี้เขาสวยเลย
เมื่อกี้กูก็จะเข้ามาช่วยพี่ฮัทฆ่ายีค้างคาวหีนั่นไอสัตว์แม่งรู้หัวใจมาหากูได้ยังไงกูงง
แม่งรอดด้วยเฮียเอาเด่น
มันคันมันก็เรื่องส่งไปทั่ว
แรงมาก
เดี๋ยว
เสีย10 วิ 10วิมีอันติ
เอาแม่งเลย
ไอ้เหี้ยโดนจริงไอ้เหี้ยมันเยอะมันเยอะไม่เอาไม่เอา
ยกแล้วยกแล้ว
เราเยอะกว่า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 เอาอีกครั้งคราวดิ
นี่ เอาอีก
ครั้งคราวตาย
ที
สับมีหน้า
เอาอีแทงเอาอีแทง
ไม่โดนไฮเตะไล่ไฮเตะอยู่ตันโดน
อุ้ยสวย
ยกสวยสัตว์
ไอ้เหี้ย
อียกสวยสัตว์
เหี้ย
เกินไปหรือเปล่าครับน้องๆ
ไอเมดปุ๊บแล้ว
เมดไม่เอาไป
ไอ้ล่างได้นะเลนซอยล่างก่อนก็ได้
ไม่เอาอะขี้เกียจ
อีนี่นี่
เอาไปกลางเห็นปะล่ะเพื่อนกลับบ้านนะมึงเห็นเปล่า เราต้องรีบเคลียร์เพราะว่ามันแบบ มันยังไม่5 นาที
เอ้ยพี่ช่วยไปให้ก่อนช่วยไปให้ก่อน
ไปตายไปตายไปตายขอร้องก่อนขอร้องก่อนขอร้อง
ไอ้ไทยเอ้ย
เออ
ก่อนขอร้องก่อนขอร้องก่อน
รอดครับรอดครับรอดครับ
อย่าขอร้องเขาสิให้เขาขอร้องให้เขาขอร้องให้เตะอยู่ล่างไอ้เหี้ยเราขึ้นมาส่งไปวะ
ตึงพอ
จะไปไหนจ้าไปไหนจ้าไปไหนจ้า
เอ้ยเหี้ยจะล้างซะหน่อย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเอ้ย
มีหน้า
เห็นอยู่เห็นอยู่
ถอยโว้ยถอยโว้ย
ถ่ายมาถ่ายมาถ่ายมา
โว้ยถอยโว้ยถอยโว้ย
ถ่ายกูเดินถอยไม่เอาพี่
เฮ้ยไม่ฟาร์มมาแล้วเหรอเฮ้ยไม่ฟาร์มมาแล้ว
ถอยมา
ไปแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้ายเยอะซ้ายเยอะถอยมา
โว้ยเฮ้ย เอา
9 วิมีติ8 วิ
ไม่มีล้างนะ
เอา
6 วิ
เอาไปละ
มันจะดึงมันจะดึง
เปิดตรงเนี้ย
เอาเอา
เปิดแล้วเหรอพี่
นี่ไง
เอา
เอา
นี่ไงเปิดหน่อยเปิด
ขอจริงด้วย ให้ตู้ล่างให้ตู้ล่าง
เฮ้ยซูเปอร์แมนแม่งของจริง
รับกีบรับกีบล่าง
ฮัตตันจริงฮัตตัน
โอ้ยังไม่ทำอะไรเลย
ตัวจริงฮัตตันตัวจริง ให้โอ้ยแม่งรู้ที่เผย
ธรรมดา
ไอ้เหี้ยชีวิตเกษตรอะอย่างงงมาก
เอาคีบก่อนเลยคีบก่อนเลย
สำรวจปะ
ยังไม่ตายคือคีบอะ <laughs> ฉันก็อุตส่าห์ปล่อยเธอเลยนะฮัตตันแรก
ยิงปล่อยจะต่อยตายเฮ้ย
อุ้ยเหี้ย กูแม่งมือหนึ่ง
มันมีหัวใจมันมีหัวใจมันมีหัวใจไม่กล้าเข้าอ่ะ
โอเค
เฮ้ยไปอยู่ไปอยู่ค่อยๆเล่นกัน
ไอ้เหี้ยแมท
เชียเสียฟิตสบายจัด
ก็ดีนะฮะว่าทีว่าแมทนี้ยังแบบยังปลาของไม่ว่าวเลยแม้แต่ดอกเดียวครับผม
กูเห็นโดนคีไปอยู่นะ
มึงว่าวไม่เป็นไงไม่ใช่ว่าวไม่เก่งไม่ชอบ
ก็ถือว่าไม่ว่าวป่ะครับเขายังโดน
โดนมาละปาดิปาดิ
นี่ไงโดนหัวใจเต็มๆเลยนะ
ล่วงกลางล่วงกลางไอ้เหี้ยกลางสามตัวแอลขวา
ไอ้เหี้ย ได้
มาดิเติมแอลขวาลงแล้วเติมแมนมาแล้ว
เอาใครอ่ะ
เหี้ยโอ้ย
เติมคนเดียวเดี๋ยวพี่มันมาล้างสามตัวนี่
เช โอ้เช
มาดิเนี่ยสี่ด้วยเราสี่เท่าเอ้ยสามสาม
มีหน้าพุ่งมีหน้าอยู่พุ่ง
เหี้ยดิโดน
ถ่ายได้ไหมถ่ายมาถ่ายมาถ่ายมามีหน้าโลมีหน้าโล
ตามมาแล้วตามมาแล้วครับตามมาแล้ว
เอ้ยซอยซอยดิซอยซอย
เฮ้ยเฮียถ่ายไม่โดน โอ้ถ่ายไม่โดนอีกแล้วอันนี้อะไรวะเนี่ย น้องๆถ่ายสอง ถ่ายหนึ่ง
อ้าวพี่ไผ่ไปไหนอ่ะผมใช้ skill ไม่
สอง ถ่ายครับถ่าย
เออ
โดนเลย
ได้ครับผมจะเอาจริงอุ้ย
อุ้ย
เฮลมีเฮลมีเฮลมีไอ้ฟาด
เอ้ยโดนจริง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 
รู้ว่าฮิวโฟเลยจะตายห่าหมด
เชี่ยด้วงบินมาได้ไงวะ
มันอยู่บูของมันดีๆเฮียเดินไปหามันดิ
เฮ้ยแม่เดินกลับ
อุ้ย
อ้าว
อ้าวเมแตก
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยแต่เราได้กลางแล้วนะสองป้อมเลยเชี่ย
มันตบจริง โอ้โหบนเสีย
ได้ไปเปลี่ยนออฟแล้วใช่ไหมพี่
ถามกูตายแล้วนะ
ตายเพราะเซฟิตรอดอยู่ดวง
ปล่อยบน
โอ้ไม่แตก
น่ากลับอยู่ ดวงไม่กลับเว้ย เอาวะ
เอาวะเชี่ยจุดเปลี่ยน
เอ้ย รอดจริง
ตู้อยู่ไหนอะ
กลับไปแล้ว อะไรมีหน้าหืมอย่าเล่นกับกูอย่าเล่นกับกู
งูชี้คีบช้าง
อ๋อไอ้เหี้ย วิ่งมาหาว่ะกูทำไม
ฮะ
ดูจากสภาพอยู่เลนล่างก็สบายอยู่บนก็วิ่งเยอะ
พาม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 
ไม่กูเมื่อกี้กูปาใครออกไปใช่ป่ะแต่ว่าไปชนมัน
เอ้ยมีหน้าใส่อันติหมดแล้วนะพี่เอ้ยวีล่า
เอ้าเอาแล้วพี่ฮัทเตรียมตั้งลำแล้ว
เด้อเด้อเด้ อ
ใส่อันติหมดแล้วนะ
จะอะไรจ้าน้องสาว
เอาดิ ไม่รอด
อะไรจ้าน้องสาวอุ้ยโดนคอโดนคอ
วีล่าไม่มีอันติวีล่าไม่มีอันติ แต่ไม่น่าจะมีแล้วตอนเนี้ย
สปรินต์ไหนเฮีย
ดาวปะ
เสียอีกว่ะ
ว้าย ถ้วยกูหล่นอีกแล้ว
อะไร ไม่เห็น
อะไรลิส
ถ้วยกูหล่นอีกแล้วเห็นหรือเปล่า
อยู่ถ้วยก็อยู่หลังมึงอะ
ไม่อยู่
เอออยู่หลัง
อยู่หลังมึง
ไม่อยู่อ่ะกูไม่ได้ตอแหลอะ
มึงจะเถียงสองได้ไง มึงจะเถียงสอง
ว่าแล้วไอ้ลิสโหลดแฮกมามันเลยหลุด
แฮกแมปปะเนี่ยแฮกแมปปะเนี่ย
ถ้วยหลุดถ้วยหลุดเนี่ยถ้วยหลุดเนี่ยไอ้สัตว์
รอยก
เอาดิเอาดิถ้วยหลุดล่ะ
โดนปะเนี่ยยกโดนปะเนี่ย
โดนนะพี่
เฮ้ย
เอาดิกูเสิร์ฟให้
ตาม
กูเสิร์ฟให้กูเสิร์ฟให้กูเสิร์ฟให้
เอาว่ะ
คลิปกำลังเข้าพี่เอาโอ้โหวนสกไกลเลย
อะไรมีหน้าทำอะไรจ้ามีหน้า
จะตายห่าอยู่แล้ว
เอากูลานะ
ไปให้เซฟตี้อ่ะ
มันไม่เก็บเลสกันละจ๊ะ อยู่ดีหรือเปล่าจ๊ะเธอ
โอ้ยเฮียรอดโอ้ยมา
ฮิวกันดิฮิวกันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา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 
เอาว่าถ่ายอะเสิร์ฟก่อนเสิร์ฟก่อน
อะไรวะ
ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน
เอาดิ โดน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 ลิปโป้โดนลิปโป้
โดดสาม
เอาดิ
โอ้ยเขาเข้ามาแล้ว
เฮ้ย
โป้อีโป้อีโป้
เปิดป้อมดิเปิดป้อม
อีโป้
แตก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 
โอ้เสียโป้
ไอ้ด้วงมานะ
มาดิ มาจริงอุ้ยมาจริงมาบานเลยเฮียข้างคงข้างเข้าเลยมาไม่รู้
13วิมีอันติ
ดวงต่อพีทดวงต่อพีท
อ่อนจัด
เอาเสิร์ฟเสิร์ฟ
เฮ้ยโอ้ไม่ได้ติดด้วยกูก็ถ่ายดี
เสิร์ฟเสิร์ฟให้พีทเสิร์ฟให้พีท
เฮ้ย
ไอ้
โดนโดน
ขอโทษ
โดน
โดนโดน
ลัดหน่อยไอ้ยี่ทีนึง โอ้ฮัตตันลัดฮัตตันลัด
ใครรัดกู
ได้เหรอวะ
อย่าบอกนะว่า
ฮัตตันนะฮัตตันได้
อีสลิมตัวนั้น
ไอ้ฟลิปปาไม่โดน
ใช่เลย
อยากกูด้วยไม่โดนที่อะไรแต่เดินตันอยู่นะ
โอ้ยแตกเลย
เฮ้ยกลับ
ไว้
เรียบร้อยลาก่อน
<laughs>
ฝันดีครับน้อง
สวัสดีครับน้อง
มึงเก็บถ้วยให้หน่อยไม่เกี่ยวเลย
ถ้วยอะไรของมึง
ถ้วยกูตกอยู่กลางแม่น้ำ
วิเชี่ยเซฟิตกูตกเครื่องเรียบร้อย
แต่
เห็นมีคนเดียวที่ติดปีกอ่ะ อีซี่อ่ะ
ยึดติดปีก
ฮัลโหลเขาเรียกว่าพุ่ม
มึงถ้วยกูอยู่กลางแม่น้ำจริงไอ้เหี้ย
ไม่มีมึงตาฝาดอะไรไอลิสมึง
กลาง
อ้าว
ป่ะ มึงจะเถียง
เฮ้ยพี่มีอันติด้วย
มึงจะเถียง 3-3-1ได้ไง
ไอ้เชี่ย
เลิกเลิกคุย
คือพูดถึงการพนันอีกแล้ว
ไม่พี่เพิ่งมีอันติเนี่ยจุดสีเขียวนี่เพิ่งขึ้น
เลย
<laughs> โอ้ยมีนานแล้วพี่เอ็นตีอ่ะ
ไม่เพิ่งมี
เพิ่งมีก็เพิ่งมี
แต่กูจะ โอ้โหเฮียไอฮอนมึงก็ให้เกียรติเฮียหน่อยได้ไหมอย่าเพิ่งเก็บเลสอยู่เฮ้ยกลับมาเอาเลสเอากลับมาเอาไฮเตะก่อนกลับมาไฮเตะเฮียบินมาเฮียบินมา
โอเคโอเคโอเค
เอาจริงนะพอเกม
จริงว่าจริงป่ะ
เอาจริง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 
นำนะ เกมตามเมื่อไหร่อ่ะนะเล่นกันเงียบเลย
มันเอาคีปเอ้ยนั่นไงมันเอาคีปเล็ก
นั่นไงถ่ายดิถ่ายถ่ายถ่าย
ตอนเล็ก มาถ่ายแล้วเข้าซองเข้าซอง เข้าซองอุ้ยโดนด้วยโดนด้วยเข้าซอง
เออเฮีย หน้าตาล
โอ้
กลาง
มังกรมังกร
ยอย่าง
กลางอย่า
มังกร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 ไอฮอนเข้าไอฮอนเข้า
มังกรมังกร
พอเข้าแทนเดี๋ยวพี่ไปเดิน
โอเคพี่ไปช่วยสฟิกก่อนสฟิกโดนเลดบูนะ
เกม เซฟิตเล่นคนเดียวเลย
สงสารปะ
สัตว์ยังเหงา มาอยู่วิลามอยู่ข้างหลังด้วยนะเว้ย
ถ่ายได้ปะน่ะ
โดดมาเฮ้ยมันหัวใจแล้วมันหัวใจแล้วมันหัวใจแล้ว
ไอพี่ถ่ายทั้งหมด
เอาไม่ก่อนไม่ก่อน
ไอริโป้ล่างไอริโป้ล่างไอนิเสร็จอย่างเนี้ย
มึงก็อยู่กูอยู่กับมึงมาถามกูทำเหี้ยอะไรอะ
กูไปนะ
เอามาดิเอาดิ
มาดิ
เฮ้ยแม่งคอยสัตว์
โอ้ยร่วงโอ้ยเหี้ย
มาดิถอยไปถอยไปเพื่อนถอยไปถอยไปถอยไปกูยืนอยู่กูยืนอยู่กูยืนอยู่
โอ้ยโอ้ย ถ่ายได้แค่นี้
เหี้ย กูโคตรเอาอ่ะกูอย่างก๊อตอ่ะกูบอกเลย
แค่ 6 วิมีอันติ
ได้ปะล่ะพี่ได้ปะล่ะ
เดวิด โดดถึงที
ดวงซ้ายดวงอยู่ซ้าย
มันรอบินนะ มันยังไม่บินด้วยนะ
เอ้ยมันไปนู่นแล้ววะอ้าวแทแทนแทแทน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 
ลาลาลา สัตว์ป่า นี่คุณอยู่กับจอนชาวไร่
แทนแทนแทนยังไงครับให้เวลาหนีให้เวลาหนี
คุณอยู่กับจอนชาวไร่
ให้เวลาหนี
ทำเลนล่างไงครับ
จอนชาวไร่
แทนแทนแทน
เฮ้ยมันจะบินไอ้เชี่ยนี่ด้วง
เฮ้ยโอ้โห
โอเค
ฮาตัน
ธรรมดาชาแมนชิง
โอ้โห
ให้เตะล่างว่ะ เอาป้อมล่างดีกว่าเราอย่าไปเล่นเยอะเลย
เฮ้ย เกมนำแล้วมันสนุกเลย
มีใช่
เอาจัดบอก
จำไว้เนี่ยแหละความแพ้
แต่นั่น
พี่รู้จักมูชิคิงไหม
รู้จักรู้จักรู้จัก
เออนั่นแหละ พี่จะบอกว่ามูชิคิงไอ้เชี่ยพี่จำไม่ได้สัส
ด้วงอ่ะด้วง
ดวงจริงดวงจริงอันนั้นมูชิงดวงจริง
กูเคยเอาแมงกวางมาทำเป็นด้วงมูชิคิงด้วยอีดอก
จะบอกว่าเอาด้วงมาชนกัน
เฮีย
ใช่ใช่ใช่แต่มันเป็นแมงกวางรู้จักแมงกวางเปล่ารู้จักแมงกวางเปล่า
ทำไม
รู้จักไอ้หิ่งห้อยเอาหิ่งห้อยมาชนกัน
ถึงห้อยน่ารักพี่มี
คือหรือไปหรือเปล่าโอ้ย
เฮ้ยโดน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 
ด้วยอ่ะ
เอ้ยโดนจริงโดนคอจริงโดนคอ
โดนจริง
โอ้นึกว่าแบบจะถ่ายฟิก
จริง ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีฟิกไม่มีรางด้วยประเด็น
เชี่ยซูแมนมีฟิกนะโคตรน่าเล่นอ่ะ
เข้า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 
เขาไม่ได้เขาไม่ได้รอเว็บนึงรอเว็บนึง
ได้เฮียขีแตกนี่ อุ้ยกระโดดกระโดดกระโดดแล้ว
ดวงดอด
ไปเอาดิ
เฮียแล้ว
ผักซีผักซีผักซีของแท้
อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้มัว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 ตัวตัวอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้เอา
ผักซีสองอุ้ยตกล้าน
ไหนอะ
โดนโดนอีดอก
เอาดิเอาดิโดนพักคืน
ถอยมีหน้ามีหน้ามีหน้าก่อนมีหน้าหมด
หมดตี้หมดตี้
ล่างล่างดวงดวงดวง
ด้วง เอาแม่งดิมูชิคิงอะด้วง
โอ้อ้าว
ไอ้เหี้ยโคตรตึง
บนได้บนได้บนบนบนได้บนจบได้
เมื่อกี้ด้วงมันตายแล้วมันก็เกิดมาเหรอ
ใช่เหรอวะ
ใช่ เพราะว่าเฮียไปวิ่งไล่มันอยู่ไงจำไม่ได้เลยเอานี่ทุกคนยืนเรียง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 ทุกคนชายโฉด
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ ตาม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 
โอ้โห
แทง
เกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่าไอ้หลานหลาย